สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน
วันนี้เราจะไปตลาดน้ำชุมชนวัดศรีวารีน้อยนะคะ
จังหวัดสมุทรปราการ ถึงแล้วนะทุกคน
ถึงแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เราเฮ้ยเฮ้ย
ทางเข้าอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
มันเข้าได้ตรงนู้นเหมือนกัน
อ๋อทางออก
วัดศรีวารีน้อย
ถ่ายรูปปะเนี่ย
ใช่ เฮ้ย ตลาดแบบร่มรื่นมากอะ
เออร่มรื่นจริงเย็นมากเลยเนาะ อืมจีน
วิ่ง
แต่ว่าจะไปซื้อเราไปกินตรงไหนเนี่ย
มากินตรงนู้นได้ ติดริมน้ำจ้า
ห้าสิบจ้ะยำห้า
อะไรดีจ้ากล้วยทอดชิมได้ลูก
เหลือแต่มัน
แล้วถ้ามันกล้วยยังไม่ทันลูก ชิมมันก่อนก็ได้ว่าอร่อยหรือเปล่า เราต้องชิม
อร่อย สั่งไว้สั่งไว้ไว้
สั่งกล้วยไว้ได้ไหมคะ
เอารวมรวม
เอาก๋วยเตี๋ยวอะไร มีก๋วยเตี๋ยวเรือโบราณกับก๋วยเตี๋ยว
เป็ดเหรออยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือโบราณ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ด มีก๋วยจั๊บน้ำข้น แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวเรือโบราณ
เพิ่มหมูกรอบได้ไหม เอาก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเส้นเล็ก แล้วก็เพิ่มหมูกรอบด้วยได้ไหมคะ
สองค่ะ
รอก่อน เออแต่ที่เนี่ยที่นั่งเยอะดีนะ
อืม
แล้วก็ เย็นร่มรื่น
เขาตะเกียบมาจากไหนอะ
นี่แหละ
หนูก็ว่าทำไมเขาให้มาแต่ช้อนวะ ยำขนมจีน อื้อหือ
ดูเขาทำอร่อย
โอ้โห น้ำข้นมาก
โหดูพริกพี่เขาแบบ น่าจะเผ็ดน่าดูอ่ะ
อุ้ย ร้อน
ร้อนค่ะ
รั่วปะ
โอ้โห อาจจะ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำข้นมากเลยอะ น้ำตกแบบ ตกแบบตก คนจนคนจนน้ำแบบเส้นเคลือบไปด้วยเลือด เฮ้ยร้อน
น้ำตกน้ำข้น รสชาติแบบเนี้ยไม่เคยกิน
อารมณ์เหมือนกินไส้กรอกไส้กรอกเลือด เออ อร่อยดี
อืม
อืมหมูกรอบ
นี่ก๋วยเตี๋ยวหรือโกน
คือมันแห้งแบบ
อืม
จาจังมยอน
เอออาจจะนอน
อร่อยดีหนูชอบ
อืม
การันตีว่าร้อนทุกคำชามละห้าสิบบาทก๋วยเตี๋ยวเรือทั่วไปอะน้ำซุปอะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลือดสามสิบอันนี้เลือดเจ็ดสิบน้ำซุป
ไม่ต้องคิดจะซดนะ เพราะมันข้นมาก แล้วอันเนี้ยเมื่อกี้ถามพี่เขาใช่ปะพี่เขาบอกว่าเป็นสูตรของร้านเขาเองคิดค้นขึ้นมาเองด้วย ก็คือไม่เหมือนใคร
แต่อร่อย
อืมพี่เขาเตรียมไว้ให้
อุ้ยพี่เขาเก็บมาให้
ไม่ลืมจ้า เท่าไหร่คะ เรียบร้อยค่ะ ยี่สิบบาท
ไปถึงไหนกันมา
อยู่ตรงนี้อะค่ะ
นี่ค่ะ
กินก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
กินกล้วยหน่อย
หน่อยอร่อยใช้ได้อยู่อะโง่
ก็ได้แค่มองเฉยๆ
เขาทอดดีไม่อมน้ำมันด้วย
ลูกชิดน่ากินมากเลย
เอาทุกอย่างค่ะ
อยากกินใส่ขนมปังอ่ะ
อืมอร่อย หอมกะทิ
หอมมากหอมกะทิมาก
มันๆด้วย อืมอร่อย
ลูกชิด เดี๋ยวเราไปนั่งกินริมน้ำกันนะคะทุกคน มีที่นั่งริมน้ำให้นั่งกินด้วยโอ้ยรถจะบุก
สู้ชีวิตมาก
อื้อหือลืม
ลืมนะ
แล้ววางแบบซ่อนเอาไว้
ขนมโบราณเยอะมาก หลายร้านเลย
อืม อะไรอ่ะ
อ๋อวัด
ไป แล้วไป แล้วไปส่องของเขาด้วย
หรือว่าจะแบบมีทางอะไรเงี้ย
จะ
ที่เขาขำ
ร้องไหมร้องเพลง
ร้องเพลงได้ เหรอคะ
ร้องเพลงได้อ่ะ
เอาไปแล้ว
ร้องเหอะพี่บอกร้องเหอะ
เต้นหน้าเวทีได้อยู่
มีชมพิพิธภัณฑ์ของโบราณเนี่ยแบบนี้
ได้
อันนี้สีธรรมชาตินะ สีเหลืองดอกพุจีน สีชมพูแก้วมังกรแดง
สีธรรมชาติ
สีแดงบีทรูท สีม่วงกะหล่ำม่วง อันนี้อัญชันไม่ได้บีบมะนาว
อืม
เนี่ยมีทั้งหมดเจ็ดสี
เอาอย่างละหนึ่งชุดค่ะ
ผสมได้จ้ะ ได้
กล่องละสามสิบ
กล่องละสามสิบ
ค่ะมังสวิรัตินะคะ ไม่มีเนื้อสัตว์นะ
อืม
อ๋อ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะร้องเพลงได้ร้องนะ
แล้วก็
ค่ะ
ได้เลย
เข้าไปชมข้างในก่อนเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ
เป็นเป็นพวกแบบ เกี่ยวกับรถยนต์เหรอเรือเหรอ
พิพิธภัณฑ์ของเก่าเหรอ
เรือพี่ว่าเรือมอเตอร์เรือปะ สมัยที่กรุงศรีอยุธยาทำการค้ากับญี่ปุ่นหรือเปล่า
ฮะ
<laughs> ที่เราไปพิพิธภัณฑ์มา
เออใช่
และมีที่ทำขนมครก นี่อันนี้ไว้สำหรับค้าพายเรือบิณฑบาต
แล้วนั่งไงอ่ะ
อุ้ยมูเคยใช้ไหมเนี่ย
เคย ใครเกิดเอ้ยไม่เคยอ่ะเกิดไม่ทัน
ดูเลย
วิทยุอย่างงี้ก็ไม่เคยเห็นหรอกเกิดไม่ทัน
ไม่ทันหรอ
อืม
เนี่ยเคยใช้บ้างเครื่องพิมพ์ดีดแบบเนี้ย
ไม่เคยอันนี้ไม่เคยจริงอันนี้ไม่เคยใช้ใช้ไม่เป็น
ไม่เคย
จริงปะเนี่ย
จริงเฮ้ยทำไมโทรศัพท์มือถือเฮ้ยอันนี้อะไรโนเกียนะคะ เกีย
บีบีก็มา
ไหนอันนี้บีบีหรอไม่ใช่
โนเกียโนเกียจริงๆถ้าเราเก็บไว้ก็บ้านเราก็จะกลายเป็นพิพิธภัณฑ์เหมือนกันนะ
เออจริงนะ ชอบใหม่แหละ
อาหมวย มารินชาดิ
เล่นทุกบทบาทบอกให้เล่นอะไรเล่นหมดอันนี้คือที่สะสม ไฟแช็กแล้วก็อะไรบุหรี่ทุกคนเราต้องเข้าไปร้านโชห่วยไหม
เขามีอะไรขายไม่มี รุ่งเรืองพาณิชย์
เฉพาะเสาร์อาทิตย์ รับน้ำอะไรจ๊ะ
โอเลี้ยง โอเลี้ยงหนึ่ง
เลี้ยงหนึ่งเนาะนะจ๊ะ
เอาหวานๆเลย
โอเคโอเคยกล้อไหมจ๊ะพี่
แปลว่าอะไร
โอเลี้ยงยกล้อ จักรยานลอยฟ้า อันนี้คือตลาดอันนี้แม่น้ำเจ้าพระยา
อันนี้คือแม่น้ำอะไรคะพี่
อ่า อันนี้คลองคลองจระเข้ค่ะ
อันนี้อะไร
ลูกเดือยอันนี้ลูกเดือย
กล่องละยี่สิบห้า สังขยา
อันนี้เอาไปหมดเลยแล้ว
อันนี้อะไรอะคะ
เอาเค้กใส่มะพร้าวอ่อน
เอา
เท่าไหร่คะ
ร้อยแปดบาท
อันนี้กล้วยไข่ปะคะ
เอาไปดิยี่สิบบาทเอง เอาน้ำมะพร้าวปั่นนมสดหนึ่งด้วย เก้าสามสิบบาท
บาท
ร้อยจัง เอโคมันแบบ สะท้อน เหมือนคนร้องตีกัน
โอ้โห พี่เขารออยู่ตรงนี้นะ
อืม อร่อยมาก
เขาอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้
อืมอร่อย
อร่อยจริง
หอมหอม
ได้ครับ
อืม
ครับ สุดแดนสยาม เขียวโซดา
อืม เขียวโซดา
เขียวโซดา
ลองเป็ดเหรอ
ได้แค่นี้
ตกใจว่าลองเป็ดเหรอ
โอ้โห กินเองนะพี่นะลายดอกเลย
ลายดอกลายดอก
มันเลิศชื่นใจค่ะ
มันสดชื่นกว่าร้านอื่นเหรอ
สดชื่นเออ
วัดศรีวารีน้อย
เออใช่ ตลาดอยู่ในวัดนะคะทุกคน ตรงวัดศรีวารีน้อย ก็มาจอดรถกันได้เลย เพราะที่จอดรถกว้างมาก
ก็กลับบ้านแล้วนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ จะบอกว่าตลาดนี้ของกินก็เยอะเนาะ แล้วก็ไม่แพง เริ่มต้นยี่สิบสามสิบ
บรรยากาศร่มรื่น
ใช่ค่ะ
อาหารอร่อยนะ
ใช่
แล้วก็มีเพลงให้ฟัง ตลอดเวลา
ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บาย